ตีนไก่นุ่ม เปื่อยละลายในปากเลยพี่น้อง โจ๊ะจ๊ะ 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 เอ้ย เอ้ย สวัสดีครับ กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่ตั้มโจ๊ะจ๊ะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ตั้มสิพามากินกัน ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ขนมจีน ขนมจีน มาแซ่บๆกับพ่อใหญ่ตั้มเด้อครับมื้อนี้ ก็สิมีผัก บักแตง ผักบุ้ง ผักบุ้งลวก ไอ้ผักอิหยังนี่ ใบแมงลัก ผักอีตู่ ผักกระเฉด ผักกระเฉดน้ำ ต้นหอม ผักชี มาแซ่บๆกับพ่อใหญ่ตั้มครับมื้อนี้ ขนมจีน ขนมจีนตีนไก่ <laughs> ขนมจีนตีนไก่ มา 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 บ่ต้องเว้ายาก กินเลย สาดโลด ใส่บักพริกเข้าไปแน่นี่ บ่ต้องเผ็ดปานใดพี่น้อง ถ้าเผ็ดแล้วมันแสบ <laughs> ใส่น้ำปลาแหน่จักหน่อย ฟึบ กินเลยบัดนี้ <laughs> เอ้ย มา มาครับบัดนี้ ซัดเลย โอ้ บักพริก โอ้ เส้นเบิดบ่น้อบัดนี้ <laughs> คือสิได้แท้ โอ้ ฟ้าก็ฮ้องครึมๆ พี่น้อง มาพี่น้องมาซัดเลย เบิ่งน้ำมันก่อน ได้ ได้ ส้อม ใส่ส้อม ส้อมแน่ เอา ซัด ใส่ว่าบ่เผ็ดว่าติ <laughs> พ่อใหญ่ตั้มบอกว่าบ่ต้องเผ็ดเพิ่นว่า บักพริกแดงจึ่งขึ่ง บักนี่ลวกจักหน่อย เด็ดใส่เลย มันจั่งจวด บักผักอีตู่ มันจั่งหอมหอมพี่น้องนี่ ใส่ใบแมงลักนี่ หอม ขนมจีนกับผักอีตู่นี่มันเข้ากัน <laughs> กินเลยอย่าเว้าหลาย ตีนไก่นุ่ม เปื่อยละลายในปากเลยพี่น้อง แล้วสิใส่ตะเกียบ มันจั่งใด ลองเบิ่ง ได้อยู่เด้ล่ะ ฟ้าวหลายเดี๋ยวก้างสิติดคอ <coughs> แซ่บ แต่กินของเผ็ดนี่พ่อใหญ่ตั้มสิเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยตัวพี่น้อง ถ้าฮ้อนๆนี่ส่ำอาบน้ำเลยแล้ว ย่านฝนตกห้ำ ซัด อยู่ มาแซ่บๆ พ่อใหญ่ตั้มนะครับ มื้อนี้ได้ขนมจีน น้ำยาป่า น้ำยากะทิผสมกัน แล้วก็ตีนไก่เปื่อยๆ พี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว เอา โอ้ เผ็ดแล้วบัดนี้ <laughs> เอาคำนี้ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้ทุกคน เอาพอสมควรครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทิครับ ตีนไก่ ตีนไก่เปื่อยๆ มาฝากพี่ตอนน้องทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งพ่อใหญ่ตั้มด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ เผ็ด <laughs> เผ็ดคือเก่า